ขับรถอยู่ดีๆ แบตหมดกลางทางทำไงดี ไม่ต้องเรียกช่าง ไม่ต้องรบกวนใคร ขอแนะนำ เจ็ดสิบ ไมล์ Portable Car Jump Starter พี เอส ศูนย์ หนึ่ง ตัวช่วยฉุกเฉินที่ต้องมีติดรถไว้ จัมสตาร์ทรถยนต์ได้ง่ายๆ พร้อมฟังก์ชัน Power Bank และไฟฉายในตัว จัมสตาร์ทรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ สตาร์ทรถยนต์เบนซินไม่เกิน สี่จุดศูนย์ ลิตร และดีเซลไม่เกิน สองจุดศูนย์ ลิตร ได้สบายๆ พลังแรงสูง ความจุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์กระแสสตาร์ท สองร้อยห้าสิบ แอมป์ กระแสสูงสุด หกร้อย แอมป์ ใช้งานง่าย ปลอดภัย มาพร้อมคลิปแบตเตอรี่อัจฉริยะ มีระบบป้องกันการคีบผิดขั้ว ผู้หญิงก็ใช้ได้สบาย เป็น Power Bank ได้ มีพอร์ต ยู เอส บี ชาร์จมือถือ แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ได้ ไฟฉายฉุกเฉิน แอล อี ดี มีโหมดไฟสว่าง ไฟกระพริบ และสัญญาณ เอส โอ เอส ช่วยเหลือยามคับขัน ขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวก เล็กพอๆกับ Power Bank ทั่วไป เก็บง่ายไม่เปลืองที่ ทนทานต่ออุณหภูมิ ทำงานได้ในอุณหภูมิลบ ยี่สิบ องศาถึง ห้าสิบห้า องศา อุปกรณ์ครบชุด ตัวเครื่องจัมสตาร์ท สายชาร์จ คลิปแบตเตอรี่อัจฉริยะ กระเป๋าเก็บคู่มือ วิธีใช้งานง่ายๆ เชื่อมต่อคลิปเข้ากับเครื่อง แล้วคีบที่ขั้วแบตเตอรี่รถให้ถูกต้อง เช็คไฟสถานะแล้วสตาร์ทรถได้เลย นโยบายเปลี่ยนสินค้า ยินดีรับเปลี่ยนภายใน เจ็ด วันทำการ หากสินค้าผิดรุ่น เสียหาย หรือไม่ตรงตามที่แจ้ง เพิ่มความอุ่นใจทุกการเดินทาง ด้วย เจ็ดสิบ ไมล์ Portable Car Jump Starter พี เอส ศูนย์ หนึ่ง อุปกรณ์จำเป็น ที่ช่วยให้คุณจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอใคร
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ